Testing testing วันนี้ผมมาบอกข่าวร้ายคือ Steam ผมโดน scammer ลง เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่สามารถเล่นเกมประเภท Brawlhalla Apex Legends Shovel Knight ก็จะไม่มีคลิปลงละ ประมาณนึงอะ จนกว่าเนี่ยครับ จนกว่า ผมก็มีคลิปดองไว้อยู่ประมาณนึง จนกว่าผมจะแก้ปัญหาเรื่องโดน scammer ลงได้เนี่ย มันอ้างว่าเป็น TB เว้ย เนี่ย ผมก็มีแคปโปรโมชั่นโปรโมทอยู่ และแน่นอนกูจะไม่ดู กูจะไม่รับ หรือไม่คุยอะเหี้ยอะไรทั้งนั้นเด็ดขาดเลย เพราะฉะนั้น ผมจะขอเตือนพวกคุณไว้ก่อนเลย ถ้าเกิดเจอใน Steam ว่าคุณเนี่ย ว่าพูดว่าเผลอโดน report ว่าซื้อเกมแบบผิดลิขสิทธิ์ มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนครับผม การซื้อเกมแบบผิดลิขสิทธิ์ใน Steam ไม่มีทางเกิดขึ้นครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นใครพูดมาแบบนี้ กดบล็อกมันไปได้เลย นี่คือการเตือนจากช่องที่เคยโดนแบบนี้ ไว้เจอกันใหม่ Adios.